60 บาทจะเยอะไปถึงไหนเนี่ย โคตรเยอะ นะ กินดู เต้าหู้ มีพริกหยวกเต้าหู้ ออกเค็มๆหน่อย อันนี้เป็นหมูสับ
今天没钱了吗？钱没有钱，他们都在一个
เค็มๆกลมกล่อมพอกินได้ หมูสามชั้นนะ เป็นหมูรมควัน หมูรมควัน หนังจะเหนียว พอกินได้ วันก่อนมาปิด เพราะว่าหมดขายดี เขาขายกลางวันตอนนี้4 โมงกว่า5 โมงแล้ว เขาขายกลางวัน อร่อยใช้ได้ แต่มันจะ ออกมันๆหน่อย หนังหมูเหนียว อันนี้ต้องหมูสับ จิวโย่กับอย่าง จิวโย่กับจีโย่ รวมกันก็ หมูไก่ ใช้ได้ ให้คะแนนก็9ให้9น้ำซุปสาหร่าย พอกินได้ พอกินได้เว้ย มื้อเช้า กินซาลาเปา มื้อเย็นแล้วก็ มาล่อ ซาลาเปาอีก นี่เย็นเลย หิวมาก นั่งรถไฟใต้ดิน โคตรไกลนั่งเล่นไกลมา โอเคกินข้าวก่อนเนี่ยข้าวเยอะๆ60 บาทถูกมากโคตรถูก60 บาทไปละบ๊ายบาย